สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาคุณมาดูทาวน์เฮาส์2ชั้น รีโนเวทใหม่ในทำเลดีๆ ของรังสิตคลอง5 ถนนรังสิตนครนายก ตำบลรังสิต อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี นั่นก็คือหมู่บ้านพรพิมานกรีนคลอง5ค่ะ การเดินทาง
สามารถเข้าออกได้สองเส้นทาง
ทั้งถนนรังสิตนครนายก และถนนเลียบมอเตอร์เวย์ และทาวน์เฮาส์ที่เห็นเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นรีโนเวทใหม่ที่เราจะให้ชมกันค่ะ ทาวน์เฮาส์หลังนี้มีขนาดที่ดิน 16 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 84 ตารางเมตร หน้าบ้านกว้าง 4 เมตร
ส่วนต่อเติมหลังคาโรงรถทำฝ้าทีบาร์แต่งด้วยโคมไฟ ดาวไลท์ ที่จอดรถปูกระเบื้องใหม่
พร้อมติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำใหม่
เราได้ป้องกันการรั่วซึมของหลังคาด้วยการทาอะคริลิกดี100ตามสันหลังคาและหัวน็อต
เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวบ้านกันนะคะ ห้องโถงกว้าง อากาศถ่ายเท ทาสีใหม่ทั้งภายในและภายนอก ต่อเติมห้องครัว ทำเคาน์เตอร์ครัวใหม่ ติดตั้งเครื่องตรวจจับควัน
เครื่องจะเตือนภัยเมื่อระบบตรวจพบจำนวนควันไฟสูงในอากาศ
ฝ้าเพดาน เปลี่ยนแผ่นใหม่ใช้แบบขาวเนียน เน้นความเรียบง่าย สวยงาม สะอาดตา เช็ดทำความสะอาดได้ พื้นบ้านชั้น1ปูกระเบื้อง ชั้น2ปูแกรนิโต้ ทำความสะอาดง่าย อายุการใช้งานยาวนานกว่า ติดตั้ง Safety Cut เครื่องจะตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเกิดไฟรั่วไฟช็อตค่ะ ทาวน์เฮาส์พรพิมานกรีนวิวหลังนี้มี2ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ห้องน้ำชั้น1และชั้น2ใหม่ สายชำระชุดฝักบัวก๊อก อ่างล้างหน้าใหม่ อุปกรณ์ไฟฟ้าเปลี่ยนใหม่หมด
มีผนังกั้นระหว่างบ้าน มั่นใจความปลอดภัยต่อทรัพย์สินและชีวิต
สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านซักรีด ร้านเสริมสวย ร้านอาหาร และทางเข้าหมู่บ้านจะมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง
ทำเลดี อยู่ใกล้มหาลัยราชมงคลคลองหก ดรีมเวิลด์ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต ใกล้มอเตอร์เวย์ด่านธัญญะ และที่สำคัญที่สุดคือทาวน์เฮาส์พรพิมานกรีนวิวหลังนี้ เรามีรับประกันหลังคาและพื้นห้องน้ำรั่ว ให้เป็นระยะเวลา 1 ปีเลยค่ะ หากกำลังหาบ้านในราคาที่ใช่ ทำเลดี เดินทางสะดวก บริการครบ บริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรี กู้ 100% ขายต่ำกว่าประเมิน สนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 092-575-3388 ติดต่อคุณนฤพงษ์ได้เลยค่ะ